ในคลิปแรกในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Master Production Scheduling นะครับ ในเรื่องของการวางแผนการทำธุรกิจของบริษัท เราสามารถวางแผนได้หลายแผนหลายระยะ ในแผนของระยะไกลหรือเราเรียกว่าแผนเชิงกลยุทธ์เนี่ย ปัจจุบันก็จะมองกัน 3 ปี 10 ปี แล้วแต่ธุรกิจแล้วแต่เงื่อนไขของธุรกิจหรืออุตสาหกรรมนั้นๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะลงมาถึงในระดับที่ Top Management Demand and Resource Planning ตรงนี้ก็จะเป็นการมอง 12 เดือนข้างหน้าหรือถึง 18 เดือน โดยที่การมองก็จะมองเป็น performance ในรายเดือน 12 เดือนขั้นต่ำอันนี้ผมพูดถึงฝั่งซ้ายของสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ Top Management Demand and Resource Planning หรือบางทีเราก็จะเรียกว่า S&OP SOP จะตกอยู่ในกรอบนี้ โดยโฟกัสก็จะมองเป็นที่เรื่องของภาพรวมของการดำเนินธุรกิจ การมองเป้าหมายปีนะครับเป็นระดับ SOP ตามทฤษฎีแล้วเขาก็อยากจะมองเป็นเรื่องของ product family หรือกลุ่มสินค้ามากกว่ามองเป็นสินค้ารายตัว มองว่ากลุ่มสินค้านี้ถึงเป้าหมายไหม มี capacity เพียงพอไหม มีการทำกำไรได้ตามเป้าหมายไหม โดยผ่านกระบวนการ S&OP ในเลเวลที่ 3 ลงมาจากตารางก็จะเป็นเรื่องของการวางแผน operation การปฏิบัติการและ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมองไปแล้วแต่ธุรกิจจะมองถึง 1 ปีล่วงหน้า แต่มองเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์นี้จะทำอะไรสัปดาห์หน้าจะทำอะไรสัปดาห์เป็นสัปดาห์ไป วัตถุประสงค์หลักในการโฟกัสคือทำยังไงเพื่อให้ได้ FG หรือ Finish Good ค้าสำเร็จรูปที่ต้องการ แล้วก็ clear backlog order ที่ค้างส่งต่างๆ แน่นอนฮะพอวางแผนรายสัปดาห์เสร็จก็จะมีเรื่องของการทำแผนรายวัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมองไป 30 วันคือรายเดือนนะวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนอะไรไปเรื่อยๆซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามแผนละหรือ execution of plan นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของวางแผนผลิตผลิตอะไรซื้ออะไรนะครับวันนี้เราจะผลิตอะไร วันนี้เราต้องเปิด PO อะไร วันนี้ต้องการรับของอะไร เป็นเรื่องของรายวัน ส่งของอะไรส่งมอบอะไรคือเรื่องของการผลิตการจัดซื้อการจัดส่ง ในส่วนของการที่เราจะคุยในวันนี้ที่เราเรียกว่า APS เนี่ยก็จะเป็นการมองในระดับ monthly ในส่วนของเป็นเป้าหมายของทาง S&OP อันนี้ผมเอามาจากรูปซึ่งเอามาจากหนังสือของ EF Wallence นะครับซึ่งเป็น S&OP นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะ EF Wallence ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องของ S&OP เลยแต่สังเกตว่าในรูปที่เป็นไม่ใช่สีเป็นสีขาวดำกับสีเนี่ยจะคล้ายๆกัน ด้านซ้ายมือจะเป็นเรื่องของการบริหาร demand ความต้องการลูกค้า การทำ forecast การ demand management และด้านขวาก็จะเป็นเรื่องการบริหาร capacity resource planning ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดกัน EP 3 MPS อยู่ตรงไหน MPS จะอยู่ตรงกลางที่คำว่า volume S&OP ซึ่งต่อยอดมาจาก business plan คือตรงกลางสีดำแต่คำว่าตรงนี้เวลาเขาจะมองยกตัวอย่างให้ฟังว่า family คืออะไร สมมติเราผลิตน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มก็ได้ เราอาจจะไม่ได้มองระดับ SKU ว่าเป็นขวดกระป๋อง เป็นขวดแก้วไซส์ลิตรหนึ่ง1.5 ลิตร แต่เขาจะมองเป็นระดับล้านลิตร มองภาพใหญ่ว่าต้องการวัตถุดิบเท่าไหร่ มีกำลังการผลิตเดือนละกี่ล้านลิตร ต้องการหัวน้ำเชื้อกี่ล้านลิตร โดยเป็นภาพรวมเรามองเป็น volume เป็นหลัก ซึ่งตัวนี้เวลาคุยกันมันก็จะมองเห็นภาพว่าตัวนี้ผลิตเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ขายขาดจากนั้นค่อยมาผ่านกระบวนการแตกว่าถ้าเกิดสมมติเราผลิตเดือนละ 1 ล้านลิตร เราจะแตกเป็นไซส์ต่างๆยังไง ตรงนั้นเป็นเรื่องของ product mix หรือ master scheduling ซึ่งตรงนี้แหละที่ MPS เข้ามามีส่วนบทบาท หลังจากเอาตัว volume ล้านลิตรต่อเดือนมาแตกย่อยว่าเราจะผลิตกระป๋องเท่าไหร่ผลิตขวดเท่าไหร่ขวดลิตรเท่าไหร่ขวดเพื่ออะไรครับ การกระบวนการในการแตกคำว่า volume มาเป็น SKU โดยผ่านกระบวนการทำ product mix เนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องผลิตสินค้า FG item ไหนเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้ก็จะไปขับเคลื่อนเรื่องของ MRP ซึ่งเป็นสีน้ำตาลอยู่ด้านล่างต่อไป แล้วก็แน่นอนไปส่งไปถึงแผนในการผลิต แล้วก็เรื่องของ supplier ที่จะต้องส่งมอบซื้อของ PO หรือการผลิตต่อไป จากนั้น MPS ก็จะอยู่ตรงสีแดงใต้สีดำซึ่งเป็นต้องการ output จาก S&OP เพื่อมาทำงานต่อ อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกนะตัว MPS หรือ เราเรียกกระบวนการ Master Schedule หรือการวางแผนผลิตหลักเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผน MRP ที่พูดไปเมื่อกี้ในรูป แล้วก็ในเรื่องของการวาง capacity management ทั้ง 3 ตัวนี้ เนื่องจาก 3 ตัวนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกัน ตัวใดตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลง เช่นวัตถุดิบขาด วัตถุดิบขาดชั่วคราวขาดเดือน 2 เดือน ก็ต้องมาวางแผนใหม่หมดว่าเราจะผลิตอะไร สลับที่สลับไปมาใช่ไหมครับ พอสลับแผนการผลิตปั๊บก็ไปกระทบการวางแผน capacity หลาย ๆ กรณี capacity มัน common ใช้เครื่องเดียวกัน โรงงานเดียวกัน มันก็ต้องมีเรื่องการวางแผน capacity ต้องวางใหม่ วางแผน capacity เสร็จก็ต้องกลับไปเช็คว่าแผนที่วางไว้ได้ raw mat ไหม วนเวียนอยู่แบบนี้ capacity พร้อม raw material พร้อม CRP พร้อม MRP พร้อม MPS ได้ตามแผนไหม stock ได้ level ที่ต้องการไหมไอ้พวกนี้มันจะ MPS MRP CRP พวกนี้มันวนกันอยู่ 3 ตัว